เฮ้ย ไม่ซื้อก็อย่ามาจับ
พอดี ป้าแค่พามาเลยไม่รู้ว่าไม่ให้จับป้าขอโทษนะว่าที่ซื้อไปให้ลูกบ้าวกินนี่จ้ะ
ป้ามองไม่เห็นเหรอด้านน่ะเนี่ยมันก็ติดป้ายอยู่ว่าส้มโลละ500ไหนเนี่ย มือสกปรกแบบเนี้ยในตัวมีโควิดปะเนี่ย
ใส่กันเนาะ
ใส่ค่ะป้าใส่ไปเลยสกปรก
ขนาดป้าซื้อโลแค่ป้าจับไปโลเดียวนี้ก็ได้
ป้าไม่ต้องมาจับสกปรกขนาดนี้ป้าซื้อไปลูกเดียวแล้วหนูจะขายใครอะที่เหลือ
ส้มทั้งหมดเนี้ยเดี๋ยวฉันซื้อไว้เอง
นี่มันเป็นส้มนำเข้าซื้อแล้วไม่รับคืนนะ
อ่ะฉันจ่ายแล้วนะ แต่เธอช่วยบอกฉันหน่อยนะว่าส้มเนี้ยมันพันธุ์อะไร ปลูกที่ไหนมาจากประเทศไหนทำไมมันถึงแพงนัก
พันอะไรปลูกที่ไหนฉันจะไปรู้ได้ยังไงล่ะซื้อส้มแค่นี้ทำไมต้องเยอะแยะอะไรด้วยเนี่ย
ร้านเธอมีส้มเท่าไหร่เอามาให้หมดเลยฉันจะเหมาทั้งหมด
เหมาหมดเลยเหรอพูดจริงพูดเล่นคะเนี่ย
ไม่ต้องพูดเยอะหรอกไปเอามา
ได้ค่ะ
ป้า ส้มเนี้ยเอากลับไปให้ลูกชายกินนะ
โอ้ยมันตีดีอะของมันแพง
ส้มแพงๆไม่ได้มีเอาไว้ให้คนกินหรอเอาไปเถอะค่ะคุณป้า
โอ้ยป้าขอบคุณหมาและป้าเจอคุณใจบุญนะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไหนไหนลูกค้า VIP เนี่ยฉันขอดูหน้าหน่อยซิว่าใครเอ้ยคุณกิฟต์โอ้โหมาหาผมถึงที่ร้านเลยครับเนี่ย
เป็นไงช่วงนี้กิจการรุ่งเรืองดีไหม
โอ้โหก็ตั้งแต่คุณกิฟต์ให้ยืมเงินมาลงทุนเนี่ยก็พอจะยืนได้นะครับ
ยืนได้ก็ดีละ ปีหน้าฉันจะขึ้นค่าเช่า3 เท่าเธอว่าไง
เห็นผมพอจะยืนได้หน่อยเนี่ย คุณจะโกงราคาเหรอครับ
ฉันโกงราคางั้นเหรอ แล้วการที่คุณเนี่ย ขายส้มธรรมดามาบอกว่าเป็นส้มนำเข้าแถมทำราคาแพงเป็น2 เท่า3 เท่าอีกอย่างเงี้ยเรียกว่าโกงราคาไหมอีกอย่างนะจับส้มแค่ลูกเดียวเนี่ยต้องเหมาทั้งกล่องเลยแบบเนี้ยเธอว่ามันโลภเกินไปไหม
อ๋อลูกน้องของผมมันยังเด็กครับมันไม่รู้เรื่องครับคุณกิฟต์
<laughs> ยังเด็กอยู่หรือไม่มีใครสั่งสอนกันแน่ฉันมีทางเลือกให้2 ทางคือย้ายออกไปจากที่ของฉันหรือว่าทำตามข้อตกลงของฉัน
ข้อตกลงอะไรครับ
ค้าขายสุจริตห้ามโกงราคาที่สำคัญนะถ้าต้องการเงินทองก็ต้องทำมาด้วยวิธีที่ถูกต้องถ้าฉันเห็นนายโกงราคาอีกนะฉันจะมาจัดการนายเข้าใจไหม